โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะครับ สำหรับใครที่อยากเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะครับก็ตอนแรกทุกคนไปที่หน้า Google ได้เลยนะครับแล้วก็ search คำว่า Spesmm ได้เลยนะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ด้านบนสุดนะครับ ก็ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หลังจากเราเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ทุกคนไปที่สมาชิกก่อนครับตรงนี้ ก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งให้ครบถ้วนได้เลยนะชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ หรือว่าใครอยากสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ จากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็นำชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะ หลังจากเราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการได้เลยนะ Facebook TikTok IG YouTube นะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะ ผมจะเลือกเป็นบริการของ IG นะครับ ก็จะเป็นผู้ติดตามนะครับ นี่นะผมจะเลือกเป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับกดเลือกได้เลยนะ ในส่วนของบริการผมก็จะเป็นตัวแรกเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของค่าบริการก็ให้คนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ทุกคนไปที่หน้า IG ของเองได้เลยครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ IG ของเราครับ ก่อนที่เราจะปั๊มก็ให้เราเปิด บัญชีของเราก็เป็นสาธารณะด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะปั๊มนะกดวางได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกไปมาที่การเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ผมจะ test สัก 50 คนละกันนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายแค่2 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะ แล้วบอกแล้วนะครับสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ รหัส 724 นะครับ วิธีเช็คสถานะก็ดูไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ เช็ครหัสอีกรอบนะ 724 นี่นะครับ ก็สถานะก็รอดำเนินการอยู่ครับ ในส่วนของลิงก์ก็จะเป็นลิงก์ที่เราสั่งซื้อไปก็จะมีแจ้งนะครับ ก็สามารถกดดูได้นะ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็ดูไปที่เติมเงินก่อนครับตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินได้เลยนะครับ มี2ช่องทางให้เลือกนะครับ สแกน QR Code ทุกธนาคารครับ แล้วก็ซองเป้าเลทนะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็มาเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ ในส่วนของแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ยังมีรายได้พิเศษครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์แนะนำเพื่อนตรงนี้ ส่งมาให้เพื่อนได้เลยนะครับ เราจะได้อัตราคอมมิชชั่น 5% เลยนะครับ ส่งตรวจช่วยเหลือครับสำหรับใครที่ มีปัญหาใดๆนะ ก็สามารถเลือกหัวเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่เลขออเดอร์นะครับ ก็เขียนข้อความเพื่อให้ดำเนินการให้นะครับ ในส่วนของบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็มา เช็คดูได้ที่นี่นะครับ จะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยนะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะสำหรับใครที่หาหมวดหมู่ไม่เจอก็สามารถกดเลือกหมวดหมู่ด้านบนสุดได้เลยนะครับ คราวนี้ก็ผู้ติดตาม 682 คนนะครับ คือเหมือนขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา8 คนแล้วนะ ก็จะมีแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับ 690 คนนะ ก็จะทยอยขึ้นจนครบเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้ แล้วผมจะตัดไปตอนที่ผู้ติดตามมันขึ้นเยอะกว่านี้เลยนะครับ โอเคผมก็ผ่านไป2-3 นาทีแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น 732 คนแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็มันจะทยอยขึ้นเรื่อยๆจนครบเลยนะ นี่นะครับ ก็ผู้ติดตามขึ้นมา1 นาทีที่แล้วนะครับ ขึ้นรัวๆเลยครับ นี่นะ2 นาทีนะครับ <coughs> สำหรับใครที่อยากมีเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะครับ แบบง่ายๆท้าถูกๆนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า Spesmm ใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ